คุณเคยจินตนาการไหมว่ามีเครื่องบินขับไล่ที่รวมพลัง ความเร็วความคล่องตัวเทคโนโลยีล้ำสมัยและความคุ้มค่าเอาไว้ในลำเดียว ถ้าผมบอกว่าประเทศเล็กๆ อย่างสวีเดนได้สร้างสิ่งนั้นขึ้นจริง จะเป็นอย่างไร นี่คือ JAS สามสิบเก้า E Gripen เครื่องบินขับไล่ multirole ที่หลายคนเรียกว่า อาวุธลับของชาติขนาดเล็กแต่มีศักยภาพทัดเทียมมหาอำนาจ ซึ่งผสมผสานความสามารถครบเครื่องทั้งในสมรภูมิอากาศและการปฏิบัติการยุคเครือข่าย สวัสดีกลับมาที่ช่อง Auto Pulse ช่องที่เราพาไปเจาะลึกเทคโนโลยีการบินและการป้องกันประเทศที่ทันสมัยที่สุด วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกมองข้ามแต่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ Saab JAS สามสิบเก้า E Gripen หรือที่เรียกว่า Gripen เอ็น จี Next Generation นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาให้โดดเด่นในสนามรบยุคใหม่ ที่ที่ความเร็วระบบเครือข่ายและความยืดหยุ่นเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ขององค์การสู้รบ Gripen E ไม่ใช่แค่การอัปเกรดจากรุ่น C D เท่านั้นแต่นี่คือการพลิกโฉมในหลายมิติ เริ่มจากขุมพลังที่ติดตั้งเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ สิบสี่ จี ซึ่งให้แรงขับสูงสุดราว สองหมื่นสองพัน ปอนด์ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้มากกว่าแมคสองและมีรัศมีปฏิบัติการที่ยาวขึ้นอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทำให้กริเพนแตกต่างไม่ใช่แค่พละกำลังดิบแต่มาจากการออกแบบเพื่อการปฏิบัติการที่ยืดหยุ่น มันสามารถขึ้นลงบนรันเวย์สั้นเพียง แปดร้อย เมตร หรือแม้แต่บนถนนหลวงได้แนวคิดการกระจายฐานปฏิบัติการแบบนี้ช่วยให้กองทัพยังคงรักษากองกำลังบินไว้ได้แม้ฐานหลักถูกโจมตี ซึ่งไม่ใช่ความสามารถที่พบได้บ่อยในเครื่องบินรบสมัยใหม่ ด้านอาวุธ Gripen E คือสัตว์ร้ายที่ยืดหยุ่นรองรับตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศระยะไกลเช่น เอ็ม เก้า Sidewinder ไปจนถึงขีปนาวุธระยะไกลอย่างเมตอที่มีพิสัยมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร และถือเป็นหนึ่งในมิสไซล์อากาศสู่อากาศที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก ในบทบาทโจมตีภาคพื้นดินมันสามารถปล่อยระเบิดนำวิถีปาเว หรือแม้แต่ขีปนาวุธครูซ เค อี พี ดี สามร้อยห้าสิบ ทำให้กริเพนมีศักยภาพโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ได้จากระยะไกล กล่าวอีกนัยหนึ่งคือกริเพน E ทำหน้าที่เป็นทั้งนักรบดินและน่านฟ้าในลำเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ Gripen E ก้าวกระโดดด้วยเรดาร์ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า แบบ AESA ที่มีความสามารถตรวจจับระยะไกลและติดตามเป้าหมายหลายลำพร้อมกันได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกรบกวนสัญญาณ แต่สิ่งที่โดดเด่นคือระบบ ไอ อาร์ เอส ที Infrared Search and Track ที่ตรวจจับความร้อนจากเครื่องยนต์ของเครื่องบินศัตรูทำให้สามารถค้นหาเป้าหมายโดยไม่ต้องพึ่งพาสัญญาณเรดาร์ซึ่งอาจถูกตรวจจับได้ง่ายในยุคที่เทคโนโลยีล่องหนกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ระบบ Electronic Warfare ในตัวยังช่วยป้องกันและชดเชยการถูกรบกวน เพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอดเมื่อถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธหรือการก่อกวนสัญญาณต่างๆ ข้ออกพิษของ Gripen E ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายแต่ทรงพลัง นักบินได้รับหน้าจอแสดงผลขนาดกว้างแบบ Wide Area Display ที่เปรียบเทียบได้กับระบบในเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ เช่น เอฟ สามสิบห้า ซึ่งสามารถรวบรวมข้อมูลหลายแหล่งในหน้าจอเดียว ทำให้การตัดสินใจเร็วและแม่นยำ ระบบควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ช่วยให้นักบินไม่ต้องละมือจากการบินเพื่อควบคุมอาวุธหรือเซ็นเซอร์ ขณะเดียวกัน Data Link ที่ล้ำสมัยช่วยให้กริเพนแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยภาคพื้น เรือรบหรือเครื่องบินลำอื่นๆ เปลี่ยนมันจากแค่เครื่องบินรบหนึ่งลำให้กลายเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์แบบเครือข่าย สิ่งที่น่าทึ่งอีกประการคือความคุ้มค่าในการดำเนินการ ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินของ Gripen E ต่ำกว่าเครื่องบินรบสมัยใหม่หลายรุ่นอย่างมาก ทั้งในด้านเชื้อเพลิงการบำรุงรักษาและบุคลากรชุดซ่อมบำรุงได้รับการออกแบบให้ทำงานได้รวดเร็ว ทีมช่างเพียงไม่กี่คนสามารถทำการบำรุงรักษาให้พร้อมบินได้ภายในเวลาอันสั้น ทำให้อัตราการพร้อมรบสูงและลดต้นทุนระยะยาวได้ชัดเจน สำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด แต่ยังต้องการสมรรถนะขั้นสูง Gripen E จึงเป็นทางเลือกที่สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและค่าใช้จ่าย ท้ายที่สุด Gripen E ยังถูกออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์กำกับ Software Defined หมายความว่า Saab สามารถปล่อยการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆให้กับเครื่องบินได้ผ่านการอัปเกรดซอฟต์แวร์ เหมือนการอัปเดตสมาร์ทโฟน ซึ่งทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ตกยุคและสามารถปรับตัวให้ทันต่อภัยคุกคามใหม่ๆ ในอนาคตได้อย่างรวดเร็ว Saab JAS สามสิบเก้า E Gripen พิสูจน์แล้วว่าประเทศขนาดเล็ก ก็สามารถสร้างเครื่องบินรบระดับโลกได้ ด้วยการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวความสามารถในการใช้อาวุธที่หลากหลาย เซ็นเซอร์ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย และที่สำคัญคือความคุ้มค่าทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพที่ต้องการพลัง โดยไม่ต้องจ่ายมหาศาล ถ้าคุณชอบการนำเสนอเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Pulse เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีการบิน และการป้องกันประเทศในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า